สิ่งหนึ่งที่อยากพาพี่น้องสื่อมวลชนมาดูก็คือว่าบทบาทใหม่ที่ตั้งใจจะพัฒนากรมธนารักษ์เนี่ย คือกรมธนารักษ์จริงๆแล้วเนี่ยเรามีทรัพย์สินดูแลทรัพย์สินของประเทศอยู่เยอะ ผมก็ได้คุยกับผู้บริหารแล้วก็น้องๆทีมงานเนี่ยว่าเราจะยกระดับกรมธนารักษ์ให้เป็นกรมชั้นนำ ของประเทศก็คือโดยการที่เราจะ พัฒนาแล้วก็ยกระดับมูลค่าเพิ่มทรัพย์สินของภาครัฐที่เราดูแลเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และสิ่งหนึ่งที่ ผมคิดว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่มาพามาวันนี้คือให้เรื่องวัฒนธรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอยากพามาดูว่ากรมธนารักษ์เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เรามุ่งมั่นที่เดี๋ยวเราจะไปกรมธนารักษ์เนี่ยผมจะไปวางกลยุทธ์ที่จะยกระดับพัฒนามูลค่าเพิ่มเรามีทรัพย์สินที่ไม่ใช่แค่ที่ดินอย่างเดียวเรามีที่ราชพัสดุ นะ สิบสองจุดห้า ล้านไร่ แต่ที่ราชพัสดุเนี่ย สิบสองจุดห้า ล้านไร่ เราเอามาทำอะไรได้ เอามาใช้เพื่อประโยชน์ในการยกระดับเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจที่ที่สำคัญอันนี้คนคงเห็นละว่าที่ที่พื้นที่ที่สำคัญพัฒนาเศรษฐกิจได้ยังไงแต่สิ่งที่คนอาจจะยังไม่ค่อยคิดคือเรื่องสังคม เรื่องสังคมเนี่ยเราไปช่วยให้ชาวบ้านมีที่อยู่ แล้วก็ช่วยยกระดับ ผมเตรียมที่จะทำยกระดับคือไม่ใช่แค่ช่วยมอบที่ราชอย่างเดียวก็คืออยากจะไปทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยดีขึ้นด้วยไปจับมือกับหน่วยงานต่างๆให้เขามีรายได้ที่ยั่งยืนและเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นบทบาทที่คนไม่ค่อยพูดถึง เรามีน้ำ แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นบึงบรเพชร ก็เป็นที่ราชพัสดุ แต่มันสามารถมาทำโซลาร์ฟาร์มได้ มาทำในเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่จะเอาที่ราชพัสดุมายกระดับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และหัวใจสำคัญของวันนี้คือเรื่องที่วัฒนธรรมเมื่อกี้ได้ไปฟังพี่ๆที่เล่าให้ฟังเรื่องขนมเต่าซึ่งเป็นสามารถเป็นวัฒนธรรมโบราณในเรื่องของหมอนที่ไหว้เจ้าเป็นแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในประเทศไทย เราได้ฟังเรื่องปองแปงที่เมื่อกี้พี่อาจารย์แล้วก็น้องๆที่ได้มาเล่าให้ฟังว่า ราชมงคลว่าน้องๆเนี่ยขออนุรักษ์ไว้เพราะว่าคนก็ถามหา ว่าเนี่ยคือเราเคยเล่นตอนเด็กๆซึ่งอาจจะมันหายไปจากสังคมไทย แต่วันนี้ที่กรมธนารักษ์ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน เรามีกองทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินที่เขามาช่วยอย่างตึกนี้เนี่ยคือที่ราชพัสดุที่อยู่ริมน้ำแต่เขาสามารถอยู่กับชุมชน อาจารย์ต่างๆพี่ๆทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนตลาดน้อยเนี่ยมาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยอย่างตึกนี้เป็นโรงกลึงเก่าอย่างที่สมศักดิ์พูดเมื่อสักครู่ เราพยายามอนุรักษ์ไว้แต่ทำให้ modern ขณะเดียวกันก็สามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย อนุรักษ์แปลว่ามันกำลังจะสาบสูญไป เราถึงต้องอนุรักษ์ไว้ แล้ววันนี้เราจะไปเดินตลาดน้อยซึ่งกำลังฮอตฮิตกันอยู่ ไปเดิน street art แต่ไปไปไหว้เจ้าไปขอพรนะเพื่อจะไปทำบุญวันวาเลนไทน์ด้วยกัน นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นบทบาทใหม่ของกรมธนารักษ์ที่คิดว่าเขาทำเราจะยกระดับตรงนี้ให้ทำทั้งประเทศ เพราะเรามีตึกเก่าๆ มีที่เก่าๆในชุมชน ผมเรามองเห็นว่าตรงนี้มันสามารถเอามายกระดับอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นวังเก่าหรืออะไรก็แต่แล้วแต่ที่จะเป็นวังของที่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ แต่นี่คือต้นแบบที่ทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทใหม่ของกรมธนารักษ์ที่ เราคิดว่าเราจะ สร้างมูลค่าเพิ่ม นี่คือการสร้างบทบาทธนารักษ์ยุคใหม่ที่เราไม่ใช่พัฒนาทรัพย์สิน ที่เป็นแค่ที่ดิน แต่เราพัฒนาเพื่อเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องวัฒนธรรมไทย และจริงๆเราไม่ได้มีแค่ที่ดินนะ เรามีเรื่องเหรียญ เรื่องเหรียญที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว เหรียญเราจะมีเหรียญที่เราสามารถ เล่าเรื่องราวต่างๆ เรามีพิพิธภัณฑ์เหรียญซึ่งทุกคนอาจจะเคยไปเจอ แต่เราต่อไปเนี่ยเราจะใช้การเล่าเรื่องราวผ่านเหรียญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ที่ทำให้ทุกคนเห็นถึงประวัติศาสตร์ของความเป็นไทย ผ่านเรื่องราวของเหรียญ แต่ไม่ใช่เหรียญแค่มาสะสมอย่างเดียว ไม่ใช่เหรียญแค่เป็นที่ระลึกแล้วเราไปวางที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันจะคือเรื่องราวที่มันจะสร้าง และมันจะสร้างมูลค่าเพิ่ม เราได้กำลังเตรียมทำยุทธศาสตร์ เราได้ไปคุยกันถึงตลาดโลกว่าสะสมเหรียญเนี่ยจริงๆเหรียญเมืองไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการ อย่างท่านรองที่กำกับด้านเหรียญเนี่ยท่านก็ไปตลาดโลกว่าเหรียญไทยก็เป็นสิ่งที่คนต้องการสะสม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสามารถต่อยอดมูลค่าเพิ่ม ก็ทำให้เหรียญเนี่ยเพิ่มมูลค่าเป็นที่ต้องการของตลาดโลก แต่เราต้องมีมาตรฐานในการทำ อันนี้คือในการยกระดับของกรมธนารักษ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อยกระดับเปลี่ยนแปลง แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องที่เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งที่เราตั้งใจจะทำ ก็คือในเรื่องอนุรักษ์วัฒนธรรม ก็เลยคิดว่าวันนี้เราต้องการอะไรก็คือมาให้เห็นว่าเนี่ยแหละที่ดินที่ราชพัสดุเป็นโรงกลึงเก่า มายกระดับทำพิพิธและอยู่กับชุมชน สร้างรายได้ให้ชุมชน วันนี้รายได้ที่ชุมชนที่ต่างชาติเราเห็นต่างชาติเดินตามมา ก็จะเห็นว่าเขาก็มาสนใจในเรื่องวัฒนธรรม สร้างรายได้ให้ชุมชนก็ปองแปงก็คงจะขายได้ เด็กๆก็ยังจะมาทำปองแปงต่อมันก็มาอาจจะหายไป แล้วก็เราจะไปดูในชุมชน ก็สร้างให้เกิด location แบบนี้ ก็อาจจะคิดว่าจะเอามาทำในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือเป็นเหรียญ เรามีเรื่องประเมินราคาที่ดินอีกอันหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวคงจะมาพูดถึงว่าประเมินราคาที่ดิน เวลาเราไปประเมินราคาที่ดิน มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทย เพราะมันคือ asset ของประเทศ เวลาเราไปขอเงินกู้แบงก์ ทุกคนก็อยาก เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาแบงก์ต่างๆเนี่ย เวลาเขาประเมินเนี่ยเขาการมีการ revalue asset เพื่อให้ได้สินเชื่อมากขึ้น การ revalue คือการทำให้ราคาสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด เรากำลังจะยกระดับเรื่องการประเมินราคา เพื่อยกระดับ asset ของการประเมินราคาที่ดิน อันนี้จะไม่ใช่แค่ที่ราชพัสดุ แต่เป็นที่ทุกแปลงในประเทศไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการยกระดับของ กรมธนารักษ์ยุคใหม่ที่มันจะช่วยต่อยอด มันคือฐานภาษีของภาษีที่ดิน มันคือฐานในการไปขอสินเชื่อของธุรกิจ นี่คือการวางยกระดับ เราไปทำ design thinking กันมาแล้วว่ากรมธนารักษ์จะทำนวัตกรรมใหม่อะไร เดี๋ยวเราก็จะไปทำกลยุทธ์กลาง ที่จะทำให้ขับเคลื่อนกรมธนารักษ์ทางประเทศไปในทิศทางเดียวกัน แต่ทิศทางเนี่ยคือเราจะยกระดับ ทรัพย์สินของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเหรียญ หรือต่างๆหรือการประเมินราคา เพื่อเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม